เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกับผมเด็กชายปัญจพัฒน์ชัยคุณานันท์ม.3/5 เลขที่ 7 ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะทำหน้าที่บรรยายความรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรมทัศนศึกษาของ EEC ระยอง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ไปจนจบคลิปวิดีโอนะครับ โดยสมาชิกในกลุ่มเรานะครับจะมี 1 เด็กชายชัดพงษ์วงยังม.3/5 เลขที่ 3 2 เด็กชายนาทีพ้นภัยพานม.3/5 เลขที่ 4 3 เด็กชายปัญจพัฒน์ชัยคุณานันท์ม.3/5 เลขที่ 7 4 เด็กชายปนัสพงศ์ศพกลางม.3/5 เลขที่ 8 และ 5 เด็กชายอุชุกรรักเรียนม.3/5 เลขที่ 14 ครับ โดยสถานที่แรกที่พวกเราได้ไปศึกษาหาความรู้นะครับ นั่นก็คือพระเจดีย์กลางน้ำซึ่งตั้งอยู่ในตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยอง พวกเรานะครับก็ได้เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของพระเจดีย์กลางน้ำคร่าวๆว่า เจดีย์กลางน้ำสร้างขึ้นเมื่อพศ 2416 ในสมัยพญาศรีสมุทรโภคชัยชิดสงคราม หรือท่านเกศยมจินดาซึ่งเป็นเจ้าเมืองระยองในสมัยนั้นครับ จุดประสงค์ของการสร้างเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ชาวเรือหรือผู้โดยสารที่เดินทางผ่านถึงบริเวณนั้น ได้ทราบว่ามาถึงเมืองระยองแล้ว สันนิษฐานว่าคงนำแนวคิดมาจากพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ที่บอกให้ทราบว่าใกล้จะถึงกรุงเทพมหานครแล้ว ส่วนลักษณะของเจดีย์นะครับจะเป็นเจดีย์ทรงระฆังก่ออิฐถือปูนสูงราว 10 เมตร ตั้งอยู่บนฐานมาทักษิณโดยรอบมีกำแพงแก้วเตี้ย เล็กๆ ล้อมรอบมีบันไดทางขึ้นสองทาง ส่วนฐานก่อเป็นช่องโค้งแหลมพนักระเบียงกรุด้วยกระเบื้องกรุเคลือบสีเขียว โดยพระเจดีย์กลางน้ำนะครับก็จะตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำของระยอง บริเวณรอบๆ ก็จะเต็มไปด้วยป่าชายเลน ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากครับก็จะเต็มไปด้วยสัตว์น้ำขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นปูหรือว่าปลานั่นเองครับผม จากนั้นพวกเราก็ออกเดินทางจากพระเจดีย์กลางน้ำเพื่อเดินทางไปยังสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพนะครับ ภายในก็จะเป็นอาคารสร้างใหม่ แล้วก็อลังการงานสร้างมากๆครับ ด้านในก็มีการตกแต่งที่สวยงาม แล้วก็ยังมีป้ายจัดแสดงความรู้เกี่ยวกับดอกไม้นะครับ ก็ยกตัวอย่างครับ ดอกทิวลิปดอกไม้ประจำชาติของเนเธอร์แลนด์นะครับ มีต้นกำเนิดจากป่าทั่วไปแต่ความสวยงามทำให้ถูกนำมาปลูกเพื่อการค้าในสมัยจักรวรรดิออตโตมัน ดอกทิวลิปได้รับความนิยมจากกษัตริย์ตุรกีและเผยแพร่กระจายไปในยุโรป ในศตวรรษที่ 15 ผ่านทางนักการทูตจากฮังการีครับผม อีกชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือดอกไฮเดรนเยียนะครับเป็นดอกไม้ที่มีความหมายแทนคำขอบคุณมีต้นกำเนิดจากประเทศจีน ญี่ปุ่นและทวีปอเมริกา ก่อนที่จะแพร่หลายไปทั่วโลกดอกไฮเดรนเยียนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ตามค่า pH ของดิน โดยดอกสีน้ำเงินและสีขาวจะเกิดในดินที่มีค่า pH 4.0 ถึง 4.3 นะครับซึ่งก็คือดินกรดนั่นแหละครับ และดอกสีชมพูแดงจะเกิดในดินที่มีค่า pH 7.0 ถึง 5.0 นะครับ ซึ่งก็คือดินด่างนั่นเองครับผม เบญจมาศครับเป็นไม้ตัดดอกในวงทานตะวันมีดอกที่สวยงามหลากหลายหลายขนาดและสีครับ และมีกลิ่นหอมอ่อนๆดอกเบญจมาศมีอันดับการซื้อขายทางเศรษฐกิจสูงเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากกุหลาบ มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนและญี่ปุ่นมีสายพันธุ์มากกว่า 1,000 สายพันธุ์ทั่วโลกครับ จากนั้นนะครับพวกเราก็เดินทางต่อไปที่วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดระยองนะครับเพื่อที่จะไปศึกษาถึงเรื่องอุตสาหกรรม EEC ระยองนั่นเองครับ โดยกิจกรรมที่วิทยาลัยนะครับก็จะแบ่งออกเป็นฐานๆไป โดยฐานแรกนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ถึงสถานที่สำคัญในจังหวัดระยองยกตัวอย่างก็คือวัดลุ่มมหาชัยชุมพลนั่นเองครับ ในที่นี้ทางคุณครูก็ได้อธิบายถึงประวัติศาสตร์ในอดีตของวัดลุ่มให้พวกเราได้ชม ซึ่งก็จะมีเนื้อหาว่าในอดีตวัดลุ่มเคยเป็นที่ประทับแรมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งในครั้งนั้นยังดำรงตำแหน่งเป็นพญาตาก พระองค์นำทหารกล้า 500 คนนะครับ ตีฝ่าวงล้อมพม่า ออกจากกรุงศรีอยุธยา มุ่งสู่แดนตะวันออกจนมาถึงเมืองระยอง จึงได้ตั้งค่ายชุมพลบริเวณวัดลุ่ม บริเวณนี้ยังมีต้นสะตือใหญ่ที่ใช้ผูกช้างศึกประจำพระองค์ ซึ่งมีชื่อว่า พังคีรีบัญชร และพระองค์ก็ยังได้ประทับนั่งใต้ต้นสะตือนี้ สถานที่นี้จึงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยได้จารึกไว้และเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองระยองนั่นเองครับ ต่อมาในฐาน2นะครับ ในฐานนี้นะครับก็จะเป็นฐานที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแบตเตอรี่ชนิดต่างๆนะครับ ในฐานนี้เราก็จะได้ทราบถึงชนิดของแบตเตอรี่ ซึ่งเราได้ความรู้ว่าแบตเตอรี่นะครับจะมีทั้งหมด 2 ประเภท คือ 1 แบตเตอรี่แบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เช่นถ่านอัลคาไลน์ที่ใช้แล้วหมดไปกับแบตเตอรี่แบบชาร์จไฟได้ เช่นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แบตเตอรี่ตะกั่วกรดที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายครั้ง นอกจากนี้นะครับเราก็ยังสามารถแบ่งตามลักษณะการติดตั้งได้เป็นแบตเตอรี่แบบน้ำที่ต้องเติมน้ำกลั่น แบตเตอรี่แบบกึ่งแห้งที่ต้องดูแลรักษาง่ายขึ้น และแบตเตอรี่แบบแห้งที่ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นเลย เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของส่วนประกอบของรถยนต์ ซึ่งจะมีอยู่ 5 ส่วนหลักๆก็คือ 1. ระบบเครื่องยนต์ 2. ระบบส่งกำลัง 3. ช่วงล่าง 4. ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ และ 5 ระบบไฟฟ้าตัวถัง นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนประกอบของภายนอกอีกนะครับ นั่นก็คือ 1. ตัวถังรถยนต์ 2. ยางรถนั่นเองครับ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของเครื่องจักรขนาดใหญ่ อย่างที่ทุกคนได้เห็นในวิดีโอตอนนี้นะครับ นี่คือเครื่อง UMT เป็นเครื่องที่ใช้กับการทดสอบวัสดุเพื่อดูว่าวัสดุมีความทนทานแค่ไหน โดยจะทดสอบว่าวัสดุทนต่อการดึง แรงอัด แรงดัด แรงเฉือน หรือแรงบิดได้มากน้อยเพียงใดก่อนที่วัสดุจะหักนั่นเองครับ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์สาธิต smart grid หรือโครงการไฟฟ้าอัจฉริยะ ก็คือหุ่นยนต์ที่ใช้ในการสาธิตและแสดงให้เห็นถึงการทำงานของระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับระบบไฟฟ้าแบบดั้งเดิม เพื่อให้ระบบไฟฟ้าสามารถสื่อสารควบคุมและบริหารจัดการได้อย่างชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพมากขึ้น หุ่นยนต์สาธิตจึงจะช่วยแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติเด่นของ smart grid เช่นการตอบสนองปัญหาได้แบบเรียลไทม์ การเชื่อมต่อพลังงานหมุนเวียน การจัดการพลังงานให้มีประสิทธิภาพ และการสร้างความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยให้แก่ระบบไฟฟ้านั่นเองครับ เราก็จะได้เข้าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรหุ่นยนต์ที่ทำงานในโรงงานครับ โดยเราก็ได้เรียนรู้ว่าหุ่นยนต์นั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท ตามหลักการเคลื่อนที่ก็คือ ชนิดแรกก็คือหุ่นยนต์ที่ติดตั้งอยู่กับที่ ซึ่งมีลักษณะเป็นแขนกลที่ขยับเฉพาะข้อต่ออย่างที่ทุกคนเห็นในวิดีโอตอนนี้นะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง เช่นใช้ล้อหรือขา นอกจากนี้นะครับหุ่นยนต์ก็ยังสามารถจำแนกตามลักษณะทางกายภาพ การทำงานหรืออัจฉริยะได้อีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับกับกิจกรรมบรรยายความรู้จากทัศนศึกษานะครับ ในโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หากมีข้อผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมและสมาชิกกลุ่มก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
มันมีทางเลี้ยวป่ะ เอ้ยไอ้ซอพวกเราจะเดินออกมาทัน10 โมงเหรอ
ผมถ่ายนะครับ
เฮ้ยถ่ายวิดีโอดิ
วางเดี๋ยวเพิ่ง